สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ วันนี้พบกับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับพาทีมงานมา ปรับเปลี่ยนเวทีปรับเปลี่ยน ไฟแสงสีเสียงครับผม ครับ ขึ้นขั้นไปแล้วครับเพราะว่าสิไปเอาลมมันแห้งครับไปเอาผ้าออกครับแล้วก็สิ เอาไฟใส่ บนขั้นอีกครับ เขาจะเพิ่มเติมเอาไฟไปใส่ทั้งขั้นอีกให้มันอลังการครับ ตอนนี้คือ ให้ทีมงานขึ้นไปเอา ผ้าออกจาก คานออกก่อนครับมันลมมันแห้งครับลมหมูแบบแห้งเลยครับช่วงนี้ครับ ตอนเย็นๆทีมงานเฮาก็สิทดสอบไฟครับ ให้มัน อลังการกว่าเก่าครับ ไฟเฮาเหลือหลายครับ วันนี้ จัดหนักจัดเต็มอยู่ครับ โดยอาจารย์ขาวครับอาจารย์ขาวเฮา อาจารย์ขาวเพิ่น เสียผ้าลง เพิ่นมาลมมันแห้งว่าซั่นเพิ่นเป็นคนชวนหมู่มาเฮ็ดได้ครับนี่ ถ้าเฮ็ดแล้วมาแรกเฮาก็สิ ให้อาจารย์ขาวทำอาหารให้กินอีก แต่ว่าส้มตำพอแล้วเด้อกินหลายคาบแล้ว
บ่หนูบ่
ขวาหนูว่าอาจารย์ขาว <laughs> ผลนักขวาหนูมื้ออื่น เพราะว่าอาจารย์ยังจะมาให้มื้ออื่นบ่ มื้ออื่นนะครับเพิ่น ทีมงานนักดนตรีนักร้องเพิ่นก็สิมา เพิ่นว่าสิซื้อหนูมาฝากทีมงานเฮาว่าซั่น เห็นกินแต่ตำบักหุ่งหลายว่าซั่น <laughs> ครับโอ้ย เอาลงมาลงมาจะขึ้นไปยังลงมาแม่ โอ้เฉียดยังน้อยลงมาเลยลงมา อ่าแปลว พากันขึ้นแปลวผาลงครับลมมันแห้งหลายครับอันตรายครับ ต้องเอาผาออก
เจ้าสาวบ่ลงมาลงมาโอ้ย
ฝนก็จะบ่มีแล้วครับ
นี่มีหลายนี่นี่แบบนี้ยังซัก
ลงมาเด้อลงมาเด้อหายอภัยนะลงมาลงมาครับ อันตรายครับคนขึ้นไปกับสั้นแห้งอ่ะ อาจารย์นี่จะขึ้นกล้าขึ้นไป จะมีผู้แสกผู้สาวกับฝากไปครับอาจารย์ขาวเด้อ <laughs>
แน่
ทีมงานเฮา ลุยทุกสถานการณ์ครับ จะล่มแห้งฝนตกแห้งก็ต้องลุยครับ เพราะว่าเป็นหน้าที่
บ่ค่อยว่าบ่ค่อยว่าลูกนี่คือ
อ๋อน้องเฮาตื่นแน่ว่าแห้งอาจารย์ตุ้ยหนุ่ยตื่นแล้วบัด ขอโทษหลายนะอาจารย์ตุ้ยหนุ่ยนะครับหุ่นอาจารย์ตุ้ยหนุ่ยเขาจะ พักกันเว้าเสียงดังหลายว่าอาจารย์ตุ้ยหนุ่ยตื่นเลย อาจารย์ตุ้ยหนุ่ยบ่ได้ไปงานไปการน้ำเพิ่นบ่ ฮะ บ่ว่างอยู่บ่ ว่างอยู่บ่ คันว่างก็มาขึ้น หาด้วยกัน <laughs> เนี่ย อ่า
เอาดูลูกไอ้ตัวนี้ ต้นละ
ดึงลงมาดึงลงมาเออดึงลงมาระวังระวัง ติดยังอ่ะ
ติดแห้ง ติดแห้ง
โอ้ติดแห้ง ตำมะฮุ่งคักหลาย จะไม่มีแห้งดึงผ้าแล้ว
พอแล้วก็ผ่าน
โอ้มันขาดเสือกมันขาดเสือก ครับลงมาแล้วผ้าลงมาแล้ว
ผ่านแค่ใต้
ก็ต้องเอาลงครับเพราะว่า ลมแห้งอีดีครับช่วงนี้
แม่กอาบน้ำเนาะ
อากาศก็หนาว
ไม่บอกให้แม่อาบน้
ฝนคือสิบ่ตกหรอกเนาะครับเนาะคิดว่า
ตกหรอก
ตกหรอกเนาะอาจารย์ขาวเนาะ โอ้ไอ้ก็ขึ้นไปสูงแล้วลงมาลงมา
บ่เครียดอยู่
โอ้ลงมาเด้อ
เครียดอยู่
ให้อภัยแล้วลงมา ครับโอ้ย
เครียดอยู่
อันนี้บ่ทันสูงกว่าไหนครับไปงานจริงสูงกว่านี้ครับประมาณห้าสั้นมั้งครับขั้นไฟ
เจ็ดสั้นแปดสั้นครับ
นะครับ ครับก็เสียไฟขึ้นไปติดน้ำคาดนี่นะครับให้มัน ส่องลงมาให้มันมีสีสันกว่าเก่า รับรองรับประกันครับงวดนี้ไฟหลายกว่าเก่าแน่นอน โอ้แน่นอนแต่ว่าปั๊บปั๊บปั๊บเลย
เปิ้เปิ้เปิ้ แก้วละ แม่
เอามาเก็บห้องกับพับไว้ หาฝนตกก็ใส่มุ้งไม้อีกแต่ว่าคือสิบ่ตกกันล่ะ
เรียบร้อยเลย
แม่งล่ะ
เรียบร้อยเลย
แม่งล่ะอาจารย์โนดี
เรียบร้อยเลย
ยังเรียบร้อย
มันเหี่ยวตัด
อ๋อ อาจารย์เต้าอยู่ใส่ล่ะ
ลงล้างลงล้าง
อาจารย์แม็กไปใส่อาจารย์ขาว
นอน
โอ้อาจารย์แม็กนอนเออให้น้องนอนสามมาแรกให้ เพิ่นสิมาเฮ็ดขึ้นไฟฮอดตีสามเพิ่นสิเช้าว่าซั่น
ตีสี่รถ
ตีสี่เนาะ
เออตีหาเขาก้อน
ครับ ครับพับไว้เด้อพับไว้บาดเนี่ยครับ เดี๋ยวก็สิพับซอยอยู่ดอกให้ถ่ายคลิปก่อน ครับงามๆเฮาเก็บไว้คือเก่า ไว้ใส่งานนะ อ๋อ ลงมาแล้ว
เออหลงเขาไว้ขั้นจริงเลยบัด
ครับ ต้องเอาลงครับลมแห้งหลาย เอาผ่าลงแล้วก็เสียเอาข้านไฟตัวนี้ลงเลยเนาะ นี่ครับก็เอาข้านตัวกลางนี่ครับลงมา ลงมาเพื่อเอาไฟใส่อีกครับ
เอาเด็กลงไปเลย
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาเด็กเลย
เด็กสองเด็กนี่ละ
เออกะเฮาเอากะเอาเด็ก
ถ้าเอาเด็กไงมาใส่
แม่นแม่นแม่นครับครับเดี๋ยวเดี๋ยว จับหนึ่งได้แล้วเสียมาให้
เออวันนี้ตอนนี้รอ
ครับขอถ่ายคลิปก่อนนะครับ ครับ ขออนุญาตทีมงานถ่ายคลิปก่อนครับเพราะว่าก็สิไปซอยเหลือ กันอยู่ครับ เพื่อความอลังการ เราต้องเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆครับ ลม ลมแห้งครับทั้งนี้ครับทั้งยโสลมแห้งหลาย ทั้งอื่นลมแห้งบ่ครับ ทั้งนี้ลมแบบแห้งเลย แต่ว่ากับบ่ค่อยหนาวแห้งแต่ว่ามันลมแห้งซื่อๆครับแต่ว่า ช่วงเย็นๆครับอากาศจะเย็นแน่
เขาบริมัดเป็นโทษ
อ่าสู้ๆเฮาอาจารย์ขาวเฮา เดี๋ยวเสร็จจากงานนี่จะพากลับไปเยี่ยมบ้านครับสัก สามสี่มื้อก็สิกลับมาคือเก่าครับ
ถ้าเรามาเรียกว่า ว่าตายแล้วก็
เพราะว่าอาจารย์ขาวคิดฮอดบ้านนะครับคิดบ้านฮอดบ้านแห้งแล้ว เพราะว่าคิดฮอดคนทั้งบ้าน อาจารย์ขาวมาทำงานนี่ก็พ่อมีเงินแล้วก็สิเอาเงินนี่ไปซื้อข้าวครับ ซื้อข้าวไปให้ทีมงานโอ้ยซื้อข้าวให้ญาติพี่น้องคนกินครับ
ถอยอีกก่อนจ้ะถอยถอยถอยดึงถอยอีกก่อน ถอยเหงา
ครับ
เอากันสิ
ลมแห้งหลายพัดจนผ่าจะขาดหมดแล้วครับ
พี่
ฟ้า
เอากระไกนี่
กันไกลขาวกันไกลเขาเนี่ยขาว
ดูเนี่ยมาถ่าย
เอากันไกลเพื่อนนะน่ะที่ที่ใต้น่ะ
นี่ร่างไหมตัดที่มันถ่าย
ที่ล่าง เขาติดตัดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
แล้วแล้วแล้วครับผมสิไปซอยอยู่ครับอาจารย์ขาวคนโกสุริโยบันทา
โผล่ไปหาเงินใส่กับมี
นี่ครับ
จะใส่เป
อยู่นี่ทีมงานเท่ากับอยู่เป็นระยะประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับ กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องทำไมเขาลักเสา บ้านเจ้านี้เหรอวะอาจารย์ครับ ฮะ มันเขาลักเสาเฮือนเจ้าเมื่อ นี้เหรอวะ นี่แหละครับชีวิตคอนวอย จะหนาวจะฝน จะแดดปานใดก็ต้องลุยครับ เพื่องาน ลมแห้งว่าซั่นอาจารย์ครับว่าจมมาลมแห้งหลายว่าซั่นพับพากันยากว่าซั่น สองคนก็ลุยอยู่เทิง อันพุ่น ผู้แม็กน้อยนอนหลับครับ ช่วงนี้เพิ่นนอนมาแรงเพิ่นจังสิมาเฮ็ดไฟ
เจ้าดึงดึงไปก่อนเอาเสือฟางออกก่อนนะ
อ้าว แค่เราว่าลงมาโอ้เอาผาลงเรียบร้อยบ่ได้ตัวนี้ เฮ็ดหยังวะเนี่ย โอ้มัดข้านไว้บ่โอ้ย่านลมมา เจ้าว่าพระผาอาจารย์ขาว เดี๋ยวเนาะ นะครับมัดไว้พอมัดไว้บ่ได้ครับลมแห้งหลาย ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนเด้อที่รับชมคลิปนี้จนจบครับ คลิปนี้คงเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ